มาเดี๋ยวคืนนี้เรามาดูกันว่าใครจะอยู่ใครจะไปนะครับโอ้โหเอริกเทนฮากมั่นใจคุณภาพแมนยูนะครับสามารถปราบลิเวอร์พูลคาแอนฟิลด์ได้คืนนี้ครับโอ้โหมาตามกันหน่อยครับล่าสุดเอริกเทนฮากกุนซือแมนยูแสดงความมั่นอกมั่นใจว่าทีมของเขาเนี่ยมีคุณภาพมากพอจะบุกมาชนะลิเวอร์พูลเกมแดงเดือดคืนนี้ที่แอนฟิลด์นะครับผม แมนยูฟอร์มไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะก่อนออกมาเยือนลิเวอร์พูลครับแถมยังมีปัญหานักเตะเจ็บมากมายเลยโดยที่ผ่านมาเทนฮากก็พาทีมมาโดนลิเวอร์พูลถล่มยับเลยนะครับศูนย์ประตูต่อเจ็ด มาฟังสิ่งที่เทนฮากได้พูดถึงลิเวอร์พูลที่เป็นจ่าฝูงตอนนี้หน่อยเขาบอกว่า พวกเขากำลังเล่นได้ดีไม่ต้องสงสัยในเรื่องนี้เลย แต่เราก็มีเกมหนักๆในช่วงที่ผ่านมาอย่างเช่นไบเยิร์นก็เป็นทีมที่หนักมากๆเราได้เห็นว่าเราสามารถปะทะกับพวกเขาได้และนี่คือความท้าทายของเราในวันนี้เหมือนกัน เมื่อถูกถามว่ากังวลเกี่ยวกับอาการบาดเจ็บหรือเปล่านะครับที่ต้องเผชิญตอนนี้เทนฮากก็บอกว่า เราจะส่งทีมที่มีลุ้นลงไปคนที่มีความมั่นใจว่าจะเอาชนะเกมนี้ได้เรากำลังเตรียมความพร้อมทีมให้ดีที่สุดเท่าที่จะสามารถทำได้เรามีความมั่นใจว่าเราจะส่งทีมที่สามารถเอาชนะที่นั่นลงไปได้แน่นอนอันนี้คือสิ่งที่เอริกเทนฮากได้ให้สัมภาษณ์บอกว่ามั่นใจว่าก็อาจจะเอาชนะลิเวอร์พูลได้เหมือนกันที่แอนฟิลด์จะบุกไปยำให้ดูนะครับก็ลองมาดูกันว่าคืนนี้ใครจะอยู่ใครจะไปนะครับโอ้โห แดงเดือดแดงเดือดนะครับผมลิเวอร์พูลแมนยูนะพลาดไม่ได้จริงๆครับห้าทุ่มครึ่งนะเวลาตามบ้านเรานะครับผมโอ้โหจัดมาฮะเดี๋ยวรู้กันทุกคนจุดๆ